แม่นเจ้าเฮ็ดหยังล่ะไอ้บอยดินด่วน เจ้าเฮ็ดหยังไอ้บอย เล่นทรายติครับ
มาตามหาขะแม่ <laughs> สาม สอง หนึ่ง ไป ขอให้ทีมงานโชคดี ตอนเช้าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูทูบบอยดินด่วน อะไรอ่ะ มันทำไมมันเลื่อมแต่ข้างบนเนี่ย ข้างล่างทำไมโกนจึกเวิกอยู่ ทำไมโกนจึกเวิกเลยอ่ะ วีโก้น้อยครับคันนี้ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ สู่อำเภอน้ำยืนครับ ของนี่ครับ เถ้าแก่มาตรวจสภาพรถตอนเช้าครับ ครับ วีโก้น้อยครับ วีโก้น้อยได้หน้าเหลื่อมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับหน้าเก่ามัน เหลื่อมยุบๆ โอ้ เหลื่อมตา บักโซเจงมันเอาท้ายบ่ติด ใส่ดินใหม่บ่แม่นหยังเนี่ย ใส่สุกกระตุกครับ นี่ครับ ระบบกันเป็นเถ้าแก่ รถกะสิหมุนน้ำมันแหน่จักหน่อย ของใช้งานเนาะ เฮ็ดจั่งใด หน้าแหล่เข้าฝาหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ขึ้นหลาย
ขึ้นหลาย หนีหลาย
เอามาอีกแล้วครับ วันที่ 16 เนี่ยเอามาอีกแล้ว เขามาส่งแล้วนี่ ถ้าเบิ่งคลิปย่างลงจากโลเบสเลยพี่น้อง กึบกึบกึบ เสียงรถใหม่ 140 XM ครับ LC
โอ้ โอ้ย ดึงออกมานี่ อัน มันหักเนี่ย มันก็มีปัญหา
ย่านแต่บ่ได้ใส่ ฟ้าวแฮง ของใหม่มาย่านแต่บ่ได้เหลื่อม โอ้ย คือรถประกอบนี่เว้ย ไปหาใส่หน้าเหลื่อมเด้อ ถอดออก มันคือรถประกอบ
เอาตัวเก่าไป
คันแม่นรถญี่ปุ่นรุ่นนี้มันเขาเอิ้นแม่นบ่เขาเอิ้นดูโถนบ่รถญี่ปุ่น
ไม่ใช่ก็มีไม่ใช่ก็มี
เอาอีนี่ตะล่ะ
หาว่า
บ่ซีรีส์300ของญี่ปุ่นมันรุ่นดูโถ
เอาไปใส่ไว้เอาไปใส่ไว้แล้วมีกินเขา ถ้าแล้วเอาสปอนไล่เฮ็ดมันเลี้ยงนะ
เห็นมันงามๆมันเขาส่งไง บอกบ่เศร้าจักเถื่อเขาบ่กินก็ได้คันได้บอก
โอ้ยจะมาถ่ายหยังเนาะ
ข้าวไม่ต้องกินก็ได้ครับรุ่นนี้ครับเนื้อพูดไทยด้วยกินข้าวเจ้า นี่ครับน้ำเรียกขานอ้อห่อครับผม
โอ้ยจะมาถ่ายหยังเนาะ ยังหรอ ยังหลีไว้ยังมาถ่ายอยู่
มาครับกินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง
เออจันคือ
เบื้องบรรยากาศครับ
เบิ่งบรรยากาศ
ไงกรุ๊ปทีบ
ในกรุงเทพ
ขามโน่นตัวนั้นไปขามผู้ตัวนั้นไปก็เป็นเขมรครับพี่น้อง
เอ้ยขมิ้นนั่งพี่
ใช่
เอ้ย
เอาตัวเว้นกันตัวในกล่องไงนี่โอ้ยอยู่กับ SK 120-3 ครับ รถบริษัทนี่เอาจอดไว้เด้อหมื้อนี้เด้อพ่อเห็นแล้วในช่วงเช้า มีแล้วครับรถบริษัท ผู้ใดผมมาอ่านมาจอดประกบเสียบบารมีเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 7ขั้นครับ7 รุม 1ครับวันนี้เอาอยู่เอาไหวสู้ไหวไหม